มา กลับมาอีกครั้งครับก้าวสู่วิถีเซียน มันจะไม่มีใครมาเล่นกับผมนะ ผมเปลี่ยนสิบนาทีแล้วกัน เดี๋ยวรอผู้เล่นเข้ามาก่อนแล้วกันนะครับ มาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะตีด้วยม้าซ้ายเลยแล้วกันนะครับ ผมอยากเล่นนะครับแต่ว่า อยากให้เปิดหมากไหนนะครับ บอกได้นะครับผมสามารถเปิดได้นะครับแต่ชนะได้อีกไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ วันนี้ผมมาเล่นเป็นม้าซ้ายแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ม้าซ้ายอีกแผ่นแล้วกัน อืมเหมือนเขาจะเอาโคนนำเม็ดหรือเปล่าเนี่ยเป็นม้าเทียมแล้วก็เอาโคนนำเม็ดไม่ก็น่าจะเป็น คนในผลนะฮะแต่ว่าคนในผลเปิดเบี้ยแต้มนี้แปลกๆนะเนี่ย คุณผู้เล่นทางบ้าน อ่ะผมก็ต้องขึ้นโคนก่อนเอ้ยขึ้นเม็ดก่อนนะครับแต้มเนี่ย แล้วเล่นสิบนาทีนะครับเราจะ ชักช้าไม่ได้นะครับ <laughs> เราต้องตีนะครับเราต้องตีต้องบุกนะครับ แต่นี้ผมขึ้นขุนมาเลยแล้วกัน ต้องดูว่าขุนเขาจะไปฝั่งไหนปกติขุนเขาน่าจะ มาหลบทางด้านขวามือของเรานะครับแล้วผมก็จะทำลายหน้าเบี้ยโดยการ โดยการอะไร โดยการที่เบี้ยขึ้นไปนะครับ โอ้เขาเปิดมาอย่างนี้ผมกินเลยนะครับผมกินผมกินงี้เลย ผมก็ขอกินเลยละกันนะครับคุณผู้ชม ถ้าเขาเอาม้ากินอาจจะดีต่อเรามากนะครับเพราะว่าเออเดี๋ยวเราแบบมีทางโค้งให้ไหลขึ้นไปเดี๋ยวผมสร้างทางโค้งให้ดูนะครับมันจะโอ้โหเฟี้ยว วิธีการสร้างทางโค้งนะฮะ หรือเราจะทิ่มเบี้ยตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ขึ้นไปก็ได้นะครับจะเป็นเบี้ยสุนทราภรณ์ ผมไม่รู้นะครับว่าเป็นเล่นยังไงนะครับเบี้ยไอ้สุนทราภรณ์เนี่ย แต่ผมพอรู้รูปอื่นอยู่นะครับ รูปทิ่มริมส่วนใหญ่ผมชอบเล่นนะครับ เล่นระดับอ่าระดับแต้มพันสี่ร้อยฮะ สิบนาทีนี่วัดกันยากนะครับฝีมือ เพราะว่ามันมีส่วนในเรื่องของความเร็วมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ แต่นี่ผมก็กินไปก่อนแหละครับถ้าเขาเอาเบี้ยกินมาแบบนี้ มันจะเกิดเป็นแท่นหมากให้เรานะครับเดี๋ยวเราทิ่มเบี้ยไล่เข้าไป ทิ่มเบี้ยไล่เม็ดเข้าไปอีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็อาจจะยกม้าไปจับโคนก็ได้นะครับอุ้ยเขาเอาโคนกินนะครับเขาเอาโคนกินมีเป้าหมายที่จะมาต่อเราแล้วฮะ ผมว่าต่อไปดีไหมเอาเดี๋ยวผมทิมริมเช็คอาการก่อนสักทีแล้วกันนะฮะ เนี่ยไอ้เขาทิมเข้ามาที่จริงเราเปิดตำแหน่งนี้ได้นะครับแต่ว่าผมขอไล่โคนเขาดีกว่าให้โคนเขาเข้ามาด้านในนะครับเราจะสร้างแท่นหมากอย่างเฟี้ยวนะฮะ เออไอ้คนเขาปักเข้ามามีสองทางครับไม่ปักเข้ามาก็ถอยเข้าไปถอยลงไป แต้มนี้เขาปักเข้ามาครับคุณเห็นแท่นหมากไหมครับคุณผู้ชม แต้มต่อไปคือเราจะตีเบี้ยขึ้นไปบล็อกเม็ดเขาไว้นะครับไม่ให้เม็ดเขาขึ้นมาครับ แล้วเราก็จะใช้พื้นที่แท่นหมากตรงนั้นแหละค่อยๆแบบ ค่อยๆแบบบีบค่อยๆนวดเข้าไปเรื่อยๆ ต้องใจเย็นนะครับเรื่องหมากรุกเห็นทางโคนไหมครับทางโคนคือโอ้โหอย่างเยอะ เนี่ยแล้วก็ทิ่มปิดนะครับแต้มเนี้ย เขาเอาโคนขึ้นมาแต้มนี้เราเอาม้าไปจับได้นะเราเอาม้าไปจับได้นะวัยรุ่นเห็นไหมครับ แท่นหมากมันดีอย่างนี้นี่เอง <laughs> แต้มต่อไปเราอาจจะพิจารณาอะไรดีอะเอาเรือมากดนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราเอาเรือมากดเอาโคนเอาโคนขึ้นไปก่อนก็ได้ครับ อู้เขาขายเขาขายเม็ดเลยฮะ อืมเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ แต้มนี้ถ้าผมกินเข้าไป ผมกินเข้าไปเขาทิ่มเข้ามา กินเข้าไป ผมต้องกินเม็ดเขาจริงครับพอกินเม็ดเขาแล้วเบี้ยเขาจะเป็นเบี้ยคู่สวยแต่ว่าอืม ก็อืมก็ต้องยอมแล้วฮะ เพราะว่าจะใช้แบบ มาตัดโคนไปเลยไหม <laughs> ไม่ได้นะครับไม่ได้เดี๋ยวขอดูกันน่าจะต้องถอยมาครับแต้มเนี้ย เดี๋ยวเราเอาม้ามาขึ้นฝั่งนี้ดีกว่า อาจจะปักทำลายไปก็ได้นะครับเดี๋ยวเขาทิ่มทำลายหน้าขุนลงมาได้นะครับนี่เห็นไหมเขามีไอเดียที่จะทิ่มหน้าขุนแล้วละครับแบบเนี้ย เราก็ต้องเอาเรือกดหน้าขุนเขาก่อนแล้วกันขอเช็คอาการดูทีนึง ว่าเขาจะทำอะไรกับเราต่อเนาะ ต้องเช็คอาการเขาก่อนนะครับ คือถ้าเขาไม่ทำอะไรเนี่ยเราก็จะเปิดโลกเข้าไปแต่แต้มนี้คือเราทิมเบี้ยเข้าไปได้นะครับแต่ว่าถ้าเราทิมเบี้ยเข้าไป ถ้าเราทิมเบี้ยเข้าไป เขาก็จะปักเข้ามา แล้วเราก็ ไม่มีตัวกินนะครับเพราะฉะนั้นเลยนะครับเขาจะทิ่มมาอยู่แล้วแน่ๆ เขาทิ่มมาอยู่แล้วแน่ๆก็ปล่อยเขาทิ่มไป ปล่อยเขาทิ่มไปแล้วกัน อืมผมหลบแล้วกันนะครับเดี๋ยวเขาทิ่มเข้ามาเราก็จะ ใช้เบี้ยกินนะครับเขาน่าจะเอาเรือมากดก่อนเอ้าเขาทิ่มเข้ามาเลยอย่างนี้ก็โอเคครับผมไม่ได้มีปัญหากับใครอยู่แล้วเขาจะทิ่มค่อมเรือเราเหรอครับแต่ว่าไอ้ทิ่มลุกกินม้าเรา ผมสนใจไหม อ่าผมเป็น ประเภทที่บุกแหลกด้วยดีครับ เขาก็จะลุกกินมาครับไปแล้วครับผมไม่สนใจแล้วผมขึ้นละ อยากกินกินไปครับมาตอนนั้นหรือจะลุกเข้ามาอย่างนี้ผมบอกโคนตัดสองนะคุณคิดดีๆนะ มันจะเดินมั่วซั่วไม่ได้นะ ผมมั่วกว่านะ คือทางที่ดีที่สุดเขาก็คงต้องกินม้านั่นแหละครับแล้วผมก็จะเอาเม็ดขึ้นไปเล่นนะครับแต้มเนี้ยผมไม่เอาม้าขึ้นไปนะครับ ทำไมถึงไม่เอาม้าขึ้นไป ผมไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมอยากเดินเม็ดผมก็เดินเม็ดนะครับ เขาเรือมาต่อก็ดีก็ไม่ได้มีอะไรเสียหาย คือเราขึ้นโคนไปได้แต่เนี้ย เขาจะต่อปั๊บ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 อะไรก็เรียวแต่เขาเลยเนี่ยผมก็ขึ้นโคนไปก่อนละกัน หรือออกม้าขึ้นไปดี เขาน่าจะมาจับตรงไหนได้อะ เอาไปไปไปผมขึ้นโคนก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวผมเอาโคนมาเอ้ยเอาเม็ดมาเอ้ยขึ้นเม็ดก่อนขึ้นโคนอะไรล่ะ แต่นี้ผมเอาเม็ดไปไล่ครับ เอาเม็ดขึ้นไปไล่ก่อนละกันสักหนึ่งทีเขาก็น่าจะนี่หล่นโจนม้ามาลงบ่อผมก็ต่อเรียบๆครับ หรือไม่ต่อก็ได้นะเนี่ย เราลุกไปก่อนสักทีหนึ่งไหม อืมเราลุกไปได้อะไร เราต้องดูด้วยนะครับว่าเราลุกไปแล้วได้อะไร ปั๊บปั๊บคือตอนเนี้ยผมอยากกินเบี้ยเขามากเลย ผมมีวิธีไหนที่จะกินเบี้ยเขาได้บ้าง อ่ะผมต่อขึ้นไปแล้วกัน ขอต่อเบี้ยก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเซตมากขึ้นไปเรื่อยๆ แต่เขาไม่กินผมกินนะเขาต้องกินนะครับเขาหนีไม่ได้นะครับมาตำแหน่งนี้เขาเข้ามาลึกจนเกินกว่าจะหนีถอยไปได้แล้ว เขาได้ก้าวมาในพรมแดนที่ลึกเกินจะหนีได้แล้วครับ ถอยไม่ได้แล้วนะครับคุณต้องเอาม้ามากินม้าผมครับ เดี๋ยวเขาก็มีเอาแต้มมาต่อเลยครับแต้มนึง นั่นแหละครับ ตอนนี้ผมจะขู่จะกินเบี้ยนะครับสถานการณ์ตอนนี้คือเป็นเม็ดสู้กับโคนนะครับแต่ว่าใช่ครับเป็นแค่นั้นครับ <laughs> เอาไม่ใช่เม็ดสู้โคนเป็นเม็ดสู้ม้าครับ เป็นรองไม่ต้องเป็นรองเลยครับเสียม้าไปตัวหนึ่งก็ต้องไปลอง แต่ไม่เป็นไรครับ มาไปลองมันเดินง่ายครับโอ้เขาเอาเรือมาเลยแฮะ เข้าเรือมาเลยแฮะวัยรุ่นเขาจะมาลุกกินโคนเราอย่างนั้นเลย เขาจะมาลุกกินโคนเราอย่างนั้นเลย ว่าไม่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 เขาลุกไม่ได้นะครับเออเรากินไปเลยนะฮะไม่ต้องกังวลนะครับมึงกินไปเลย เขาลุกไม่ได้เขาลุกเขาต้องเสียม้านะครับมาลุก อืม คงมีแบบเขาน่าจะกินเรือแล้วผมว่านะเอาเรือแล้วก็กินเอาเรือมาต่อนะครับ ยังเล่นได้นะครับถ้ากินเรือแล้วก็เรือมาต่อ ต้องคิดไวหน่อยนะครับคุณ โอ้จริงนะ เกมสิบนาทีนี่ผมค่อนข้างที่จะแพ้ยากนะครับเอ้าถ้าเขาเล่นอย่างนี้ ถ้าเขาเล่นอย่างนี้นะครับผมต่อเข้าไปผมกินเข้าไปนี่ตูม ผมกินได้นะ <laughs> ที่ผม ผมกินเขาได้นะครับอืม ผมก็กินแล้วก็เดี๋ยวจับเบี้ยก็ได้เนี่ย แต่อย่างเนี้ย อ่ะเดี๋ยวผมเอาเรือมาจับเบี้ยก่อนนะครับอยากให้เรือเขาแบบมาสวปมาตำแหน่งนี้นะครับ อืมต้องอย่างนี้ที่จริงเราถอยโคนมานะครับเขาก็จะเอาตัวนี้มาผูกหรือโดดม้าลุกกินโคนเรา เพราะฉะนั้นเราปล่อยฮะ ถ้าแบบเขามาจริงๆเราก็เดี๋ยวปั๊มเข้าไปด้านใน เขาน่าจะหงายเบี้ยนะผมดูทรงเขาละ ผมดูทรงแล้วเขาหงายเบี้ยนี่ครับเอาไปผมไปละเขาหงายเบี้ยก็หงายไป อยากหงายเบี้ยก็หงายไปครับ หงายเบี้ยก็หงายไปครับ คือแต้มนี้เราเล่นอะไรอ่ะถ้าเราเล่นนี่เขาจะลุกกินเบี้ยเราได้อ่ะ ปั๊บก็ต้องต่อแล้วครับ โอ้ผมว่าน่าจะเสมอได้นะ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ ผมคิดว่าผมน่าจะเสมอเขาได้เอ้ยเขาเอาโคนกินไม่ได้นะครับตอนนี้เขาเอาโคนกินผมจะกินม้าเขานะ เออผมคิดดีๆนะ แย่นะผมบอกเลยนะ ต้องเดินระวังนะครับเขามีเปิดเบี้ยลุกนะครับเปิดเบี้ยลุกกินเหลือโอ้โหศอกนี้อย่างคม ศอกนี้อย่างคม แต่เหมือนเขาจะวืดนะครับเมื่อกี้เขาควรที่จะเอาโคนกินก่อนนะครับแล้วก็เราก็ต้องเอาโคนกินโคนเขานะครับและแบบนั้นเราจะเป็น เสียเป็นเอ้าแบบนี้เราลุกไปก่อนได้นะครับ แล้วก็นี่ลุกไปก่อน เนี่ยเรากดหน้าขุนได้ไหมเรากดหน้าขุนได้นะครับอย่างนี้ก็น่าจะเสียฟรี เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน อ่ะผมกดหน้าขุนเขาไปก่อนแล้วกันนะครับเขาต้องเอาเรือมาผูกตำแหน่งนี้ เราจะทิ่มเม็ดลุกเข้าไป แล้วก็ แล้วก็อะไรไม่มีอะไรนะครับ โอ้ยเขาคนลุกเลยคนลุกก็ไม่มีปัญหาอะไรครับก็หลบลงมาเฉยๆเอาเรือลุกเลย แล้วถอยไม่ได้นะครับนี่เราก็ต้องเดินแบบนี้ ปั๊บเดี๋ยวเขามาลุกได้ทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็หลบ มาลุกแล้วก็หลบ เดี๋ยวนี้เราเอาเอาเม็ดเป็นลูกก่อนทีหนึ่งไหม พอเม็ดเป็นลูกทีหนึ่งปั๊บขุนเขาขยับปึ๊บ แต่ถ้าอย่างเงี้ยเราจะต่อหมดเลยนะครับ อ่าผมกินลูกไปก่อนแล้วกันนะครับ แต่ที่ผมไม่กินเรือเขานะผมจะจับกินเบี้ยเขาดีกว่า เดี๋ยวผมกินเรือเขาดิ ผมกินเรือเขาก็เสมอนะครับ <laughs> ถ้าจะเล่นแค่เสมอก็เสมอแล้วครับ เดี๋ยวมันอาจจะยากไปนะครับเดี๋ยวเราไปจับกินม้ากินเรืออะไรเขาจะดีกว่าผมว่า อืมจับกินเบี้ย มาดูก่อนโอ้จับกินเบี้ยจะโดนลูกกินเรือนะครับไม่ดีไม่ดีอ่ะผมกินไปก็ได้ ผมกินลูกไปสักทีหนึ่งละกัน แล้วก็ตอนนี้ก็เอาขุนขึ้นตรงๆนะครับ ป้าบเข้าให้ เขาก็น่าจะเอาม้าไปจับเรือเราแล้วครับเออจับเบี้ยเรานี่ไงผมก็จะทิ่ม ตำแหน่งนี้ เบี้ยผูกกับอะไรอ่ะกับม้าน่าจะเสมอนะครับผมน่าจะเสมอเขาได้ ต้องมาดูครับว่าผมจะเสมอเขาได้หรือเปล่านะครับ แผ่นนี้ แต่ว่าถ้าจะเกมจริงๆก็เป็นหมากเสมอแล้วผมก็เดินก๊อกแก๊กอยู่แถวนี้แหละครับ เป็นม้าเบี้ยผูกแล้วตาแบบไม่เหมือนกันด้วยนะครับ <laughs> ตำแหน่งหมากไม่เท่ากันเราอาจจะบีบชนะเวลาได้นะครับเอาผมกดเริ่มนับก่อนแล้วกัน เป็นม้าเบี้ยผูกเลยครับอย่างนี้เราก็เดินสบาย ไม่มีอะไรให้กังวล ม้าเบี้ยผูก versus เบี้ยผูก ม้าเบี้ยผูก versus เบี้ยผูก ลุกมาครับลุกมาครับคุณ เสมอเปล่าเสมอเปล่า ผมบีบชนะเวลาได้แล้วนี่สามนาทีนี้ เขาไม่เอานะครับเขาไม่เอาเสมออะไรอย่างนี้ผมไปแล้วผม ผมผมผมเกี่ยวแบบนี้ผมเกี่ยวแบบนี้ผมเกี่ยวไม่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 ผมเดินนี่ ผมเดินนี่ อุ้ยโอ้โหโดนลูกเชิญข้างกระดาน โอ้โหประมาทเป็นเหตุครับแต้มนี้ ไป ประมาทเกินไปนะครับเกมแต้มเมื่อกี้นะครับไปเดิน เบี้ยซ้ำไปซ้ำมานะครับลืมดูตาลูกชนตัวเองครับ โอ้โหแพ้เลยครับ
ครับสำหรับบทสรุปคลิปนี้นะครับ แต้มเดิมเรามี หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง ลบไป สิบห้า เหลือ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด อี พี นี้เราขาดทุนครับ เราจะมีแต้มเข้าใกล้ระดับเซียนกัน อี พี เท่าไหร่ อย่าลืมกดติดตามนะครับ สำหรับ อี พี นี้น่าจะมีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ